สวัสดีครับพี่ๆทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ผมมีพระปิดตานะครับ อีกสององค์มาแบ่งปันนะครับ อันนี้วัดตโนดนะครับนนทบุรีนะครับ ครับ สวยๆเลยครับมวลสารจุกๆครับ อันนี้หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ มีเกจิเรืองยุคนะครับเสกเยอะเลยนะครับ ขนาดจะเขียนว่าพูน แล้วก็ล้นเหลือนะครับ ไม่แน่ใจว่าสีเห็นหรือเปล่าเนาะเป็นเหมือนผงน้ำมันเลยนะครับ องค์นี้ ผิวสวยมากๆนะครับ มีใครสนใจก็ทักมาคุยกันนะนี่สององค์นี้นะครับ เพียง5ใบแดงนะครับ นี่ส่งฟรีเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาหรือทิ้งที่อยู่ไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะ ID ไลน์ผมก็ G นะครับ G กอล์ฟเนาะ GOLF แล้วก็จุดนะครับ แล้วก็ C นะครับ C cat นะครับ เลข2นะครับ ผมจะทิ้ง ID ไว้ให้ที่คำอธิบายนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ